ครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นได้ประกันตัวแล้วตำรวจกองปราบปรามคุมตัวนายปรีชาใคร่ครวญครูชำนาญการพิเศษ และนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิ่น ผู้ต้องหาแจ้งความเท็จให้การเท็จและแจ้งให้พนักงานจด ข้อความอันเป็นเท็จคู่กรณีชิงลอตเตอรี่30 ล้านบาทกับร้อยตำรวจโทจรูญวิมล เดินทางไปศาลอาญารัชดาภิเษก ยื่นคำขอฝากขังนัดแรกเป็นเวลา 12 วัน ศาลได้ตีราคาประกันตัวทั้งสองผู้ต้องหาคนละ 100,000 บาท โดยทนายความของครูปรีชาและเจ๊บ้าบิ่น ขอยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดคนละ 200,000 บาท ขอประกันตัวศาลได้อนุญาตโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆและให้ทั้งสองมารายงานตัวต่อศาลเมื่อครบกำหนดฝากขัง ในวันที่ 14 มีนาคม